Don't allow the darkness all around us
อย่ายอมให้ความมืดที่มันอยู่รอบตัวเรา
to discourage us.
ต้องทำให้เรารู้สึกท้อใจ
Instead, focus on seeking God
แต่ให้เราจดจ่ออยู่กับการแสวงหาพระเจ้า
and continue to shine even in the darkest of times.
และให้เชื่อเลยว่าชีวิตของเราก็ยังสามารถที่จะส่องแสงต่อไปได้ต่อให้ในช่วงเวลานั้นมันจะมีแต่ความมืดมากขนาดไหนก็ตาม
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we're so glad that you have joined us again this morning.
เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ในเช้านี้ทุกคนมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง
Do let us know in the comment where you're watching from.
ยังไงบอกเราผ่านทางคอมเมนต์ตรงนี้นิดนึงนะคะว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนกันบ้าง
Where in Thailand, or some of you outside of Thailand.
เพราะว่าเชื่อว่าก็มีหลายๆคนอยู่ในประเทศไทยบางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศ
We're so thankful when we think about this,
และเมื่อเราคิดถึงสิ่งนี้เรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าเหลือ เกิน
that there are believers all over the world
ที่ผู้เชื่อซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่กันทั่วโลก
who are seeking God every day.
เป็นผู้ที่แสวงหาพระเจ้าอย่างขยันขันแข็งทุกวันเลย
And really, when we do that,
และเมื่อเราทำแบบนี้
we'll be positioned to be a light to people around us.
เราเองก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถจะเป็นความสว่างให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวเราได้
And God's plan for our lives
และแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา
is that the things of darkness should never overtake us.
คือสิ่งต่างๆของความมืดนั้นเนี่ยมันไม่ควรที่จะมาครอบงำอยู่เหนือชีวิตของเราเลย
Because we are in the light.
เพราะว่าเราทุกวันนี้อยู่ในความสว่าง
And the Bible talks a lot about light and darkness.
และพระคัมภีร์ก็ได้พูดเอาไว้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของความสว่างและความมืด
Showing us how different the kingdom of God and the kingdom of Satan is.
พระคัมภีร์นั้นบอกให้เรารู้ว่าอาณาจักรของพระเจ้าเป็นยังไงและอาณาจักรของมารเป็นยังไง
And we know that light always overcomes darkness.
และเราก็รู้ใช่ไหมว่าความสว่างยังไงก็จะมีชัยชนะเหนือความมืดเสมอแหละ
Did you know that when we seek God, when we grow in God, when we have the Word of God,
เมื่อเรานั้นน่ะแสวงหาพระเจ้าเติบโตมากขึ้นในพระเจ้าแล้วก็มีถ้อยคำของพระองค์
the more we walk in the light of God.
ก็จะยิ่งทำให้เรานั้นดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่างของพระเจ้ามากขึ้น
And when we live like that, people will see it.
และเมื่อเราดำเนินชีวิตแบบนั้นคุณรู้ไหมว่าผู้คนรอบตัวของเรานั้นเขาก็จะมองเห็นนะ
Of course, we're not talking about our body shining or our face shining.
เราไม่ได้พูดถึงว่าโหมันจะมีแสงทะลุออกมาทางร่างกายของเราทางใบหน้าของเรา
But when they look at our lives, they know that something is different.
แต่เมื่อเขามองดูชีวิตของเราเขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นมีความแตกต่าง
Something is different about our lives.
มันมีบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเราที่แตกต่างจากเขา
And it attracts them to what we believe.
แล้วความแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการดึงดูดเขาเข้ามาสู่สิ่งที่เราเชื่อด้วย
So we must follow the instructions of the Word of God.
เราจำเป็นที่จะต้องทำตามสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าสอนเรา
Believe it, apply it in our lives,
คือเชื่อก่อนแล้วหลังจากนั้นก็นำไปใช้ในชีวิตของเรา
so that we can truly walk in this power of light.
เพื่อที่เราเองจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในพลังของความสว่างตรงนี้ได้
And we know, everybody knows this, Christians, that we are living in the last of the last days.
และผมเชื่อว่าคริสเตียนทุกคนเองก็คงจะรู้ว่าในวันนี้เนี่ยเรามีชีวิตอยู่ในช่วงของยุคสุดท้ายสุดท้ายจริงๆ
The events that are happening all around us
เหตุการณ์ต่างๆในโลกที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา
and are signs that we are living in the last days.
มันก็เป็นเครื่องหมายที่บอกให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในยุคสุดท้ายจริงๆแต่อย่างที่ผมเคยแบ่งปันไว้ก่อนหน้านี้
But as I've always shared before,
ว่า
the last days are not fearful days for believers.
ในยุคสุดท้ายตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ดูน่ากลัวสำหรับคริสเตียนเลย
Actually, last days are exciting days for us as believers.
จริงๆแล้วยุคสุดท้ายหรือวันสุดท้ายนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนซะด้วยซ้ำ
Which means God will move like he never moved before.
นั่นหมายความว่าพระเจ้าเองเนี่ยก็จะทำงานมากกว่าที่เคยผ่านมา
We will see light shine brighter and brighter.
เราจะได้เห็นความสว่างที่ส่องแสงออกมาชัดเจนมากขึ้น
So it is exciting times.
แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นจริงๆ
Don't allow the darkness all around us
อย่ายอมให้ความมืดที่มันอยู่รอบตัวเรา
to discourage us.
ต้องทำให้เรารู้สึกท้อใจ
Instead, focus on seeking God
แต่ให้เราจดจ่ออยู่กับการแสวงหาพระเจ้า
and continue to shine even in the darkest of times.
และให้เชื่อเลยว่าชีวิตของเราก็ยังสามารถที่จะส่องแสงต่อไปได้ต่อให้ในช่วงเวลานั้นมันจะมีแต่ความมืดมากขนาดไหนก็ตาม
There's a very well-known scripture that I want to read with you today in Isaiah chapter 60.
ก็มีข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าคริสเตียนน่าจะรู้จักกันดีจากในอิสยาห์บทที่ 60 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ผมจะอ่านในเช้าวันนี้
Verses 1 to 2.
ข้อ 1 ถึงข้อ 2
Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you.
จงลุกขึ้นฉายแสง เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า
I have no doubt that this is talking about Jesus.
ผมไม่สงสัยเลยว่าในข้อพระคัมภีร์นี้เนี่ยพูดถึงพระเยซูคริสต์
Because Jesus is the light of our life, is the light of the world.
เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความสว่างของชีวิตเรา และก็เป็นความสว่างของโลกนี้ด้วย
And it's saying, don't be discouraged.
และในข้อนี้บอกกับเราว่าอย่าท้อใจ
This is not the time to hide in fear.
มันไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมาหลบๆซ่อนๆด้วยความ
All right.
กลัว
No, this is a time to arise and shine.
แต่เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นแล้วก็ฉายแสง
So let me ask you this question.
ผมอยากจะถามคำถามนี้กับคุณนิดหนึ่ง
When you look at all the events that are happening in this world,
เมื่อคุณมองดูเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของเรา
does Does it make you feel fear and hide?
มันทำให้คุณรู้สึกกลัวจนต้องไปหาที่หลบๆซ่อนๆหรือเปล่า
Or does it cause you to arise and shine?
หรือทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจำเป็นจะต้องลุกขึ้นแล้วก็ส่องแสงตรงนี้ออกไป
That should be our attitude, the second one,
เพราะว่าอันที่สองเนี่ยมันควรจะเป็นทัศนคติของเรา
right? When we see darkness all around us,
เมื่อเราเห็นความมืดที่อยู่รอบตัวเรา
get excited
ให้เราตื่นเต้นเอาไว้เลย
and believe this,
แล้วก็เชื่อ ว่า
that you can arise above all these things in the power of God
คุณสามารถที่จะลุกขึ้นมาอยู่เหนือสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า
and shine.
แล้วก็ส่องแสงออกไป
If you look at all this crisis that is happening,
ถ้าคุณมองดูปัญหาวิกฤตต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
you can say, well, this is an opportunity for the church to shine brighter.
คุณก็บอกได้เลยว่าโอ้อันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับคริสตจักรที่จะส่องแสงออกไปได้ชัดเจนมากขึ้น
Because our light, Jesus, has come.
เพราะว่าความสว่างของเราตรงนี้ก็คือพระเยซูได้เสด็จมา แล้ว
And he lives in us.
แล้วตอนนี้เนี่ยพระองค์ก็อาศัยอยู่ในเรา
Think about it. The source of light, Jesus Christ, lives in us.
ลองคิดดูแล้วกันว่าแหล่งของความสว่างคือพระเยซูคริสต์ตอนนี้พระองค์อยู่ในเรา
That's why we can arise and shine in times of darkness.
เราจึงสามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็ส่องแสงออกไปได้ในช่วงเวลาที่มันมีแต่ความมืด
It can be in like simple things like this, right?
อาจจะเป็นอะไรง่ายๆแบบนี้ก็ได้
When you go to office, most of our colleagues are depressed,
เวลาที่คุณไปทำงานโดยส่วนมากเราอาจจะเห็นว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีเรื่องกลุ้มใจมีเรื่องเศร้า
right?
ใจ
But you arise and shine with peace.
แต่คุณเองก็เหมือนลุกขึ้นส่องแสงแห่งสันติสุขนั้นออกไป
And you're able to strengthen them. You're able to help them.
แล้วคุณก็สามารถที่จะช่วยเหลือเขาให้กำลังใจกับเขาได้
You're shining.
คุณกำลังส่องแสงอยู่นะ
When people are giving up because of all the terrible <laughs> things that's happening,
เมื่อผู้คนเริ่มรู้สึกว่ายอมแพ้ละถอดใจละกับสิ่งเลวร้ายมากมายที่มันเกิดขึ้น
you are coming up with new ideas and then succeeding.
แต่คุณกลับมีแนวความคิดดีๆเกิดขึ้นอย่างตลอดเวลาแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ
That's how you arise and shine.
นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณเองได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ส่องแสงออกไป
And so, now notice in the second part of this verse it says,
แล้วก็ในส่วนที่สองของข้อนี้ได้บอกว่า
Behold, the darkness shall cover the earth, and the deep darkness the people. But the Lord will arise over you, and his glory will be seen upon you.
ในข้อ2นี้บอกว่าเพราะว่าดูเถิดความมืดจะคลุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายแต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า
Notice what this verse is not saying.
ให้เรามาดูสิ่งที่ข้อนี้ไม่ได้พูดกันก่อน
Well, look, darkness shall cover the earth. That's why You need to hide.
บอกอุ๊ยดูสิความมืดกำลังจะคลุมแผ่นดินโลกแล้วเราไปหาที่หลบซ่อนตัวกันดีกว่าไหม
No, it says, no, when darkness covers the earth, the Lord will arise over you and his glory will be seen upon you.
ในข้อนี้บอกว่าความมืดจะคลุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายแต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า
When families are falling apart,
เมื่อครอบครัวกำลังแตกแยกกัน
your family is strong with the peace of God.
ครอบครัวของคุณกลับมีความมั่นคงด้วยสันติสุขของพระเจ้า
When people are hopeless,
เมื่อผู้คนรู้สึกหมดหวัง
you are full of hope.
คุณเองก็เต็มไปด้วยความหวังอยู่เสมอ
When people are hiding in fear,
เมื่อผู้คนต้องไปหลบๆซ่อนๆด้วยความ กลัว
you're out there in the forefront being used by God.
คุณกลับมีความกล้าที่จะอยู่แถวหน้าเพื่อให้พระเจ้าใช้คุณ
That's shining in darkness.
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นการส่องแสงในความมืด
For me, when I read these things, it's very practical.
สำหรับผมเมื่อผมอ่านจากในข้อพระคัมภีร์แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเห็นเกิดขึ้นกับเราจริงๆเป็นสิ่งที่เรานำไป ใช้ได้
So brothers and sisters, let me remind you again,
พี่น้องทุกคนครับผมเองก็อยากจะขอย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
right? What should be our response according to God?
ถ้าเราดูจากมุมมองของพระเจ้าแล้วเราควรจะมีท่าทีตอบสนองยังไง
When we see the earth being covered with darkness,
เมื่อเราเห็นว่าแผ่นดินโลกของเรานั้นถูกความมืดปกคลุมเอาไว้
what should be our response?
เราควรจะมีท่าทีตอบสนองยังไง
Not fear,
เราไม่ต้องกลัว
not going into hiding,
แล้วเราก็จะไม่หาที่หลบๆซ่อนๆ
not joining people who are in fear.
เราจะไม่เข้าไปร่วมกลุ่มกับคนที่เต็มไปด้วยความ กลัว
But you look at darkness as good. Now I can shine brighter with the glory of God.
แต่เมื่อคุณมองดูความมืดแล้วคุณบอกว่าดีเลยยิ่งมืดเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งสามารถส่องแสงความสว่างด้วยพระสิริของพระเจ้าออกไปได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น
Good. Now God can use me more.
ดีเลยตอนนี้พระเจ้าจะได้ใช้ฉันมากขึ้น
To be a help to people.
เพื่อที่เราจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่น ได้
And so we should take darkness as a great opportunity to shine with the glory of God.
เราควรจะเห็นว่าความมืดเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะทำให้เราสามารถส่องแสงได้มากขึ้นด้วยพระสิริของพระเจ้า
I say that because so many Christians are affected by this darkness.
ผมพูดแบบนี้เป็นเพราะผมเห็นคริสเตียนหลายๆคนได้รับผลกระทบจากความมืดที่เกิดขึ้น
They don't want to have a vision.
มันเลยทำให้เขาเองไม่อยากจะมีนิมิตต่อไป
They don't want to be part of a big, big vision.
เขาไม่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับนิมิตที่ยิ่งใหญ่
They're just consumed by the hopeless things that's happening around the world.
เพราะว่าตอนนี้ในหัวใจของเขามันก็เต็มล้นไปด้วยความรู้สึกหมดหวังเป็นเพราะว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลก
And when we share the vision of God,
และเมื่อเราเองได้แบ่งปันสิ่งที่เป็นนิมิตของพระเจ้าออกไป
they just think, well, that's not possible. Look at what's happening.
เขาก็จะบอกว่าโอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอกดูสิว่าตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นอยู่บ้าง
This is not the time to do this, that.
อันนี้ไม่ได้เป็นเวลาที่จะมาทำนู่นนี่นั่นแบบนี้นะ
This is time to just Quietly hide.
อันนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะอยู่นิ่งๆเงียบๆแบบคือหาที่หลบซ่อนแบบนั้นดีกว่าไหม
So many Christians live like that.
คริสเตียนหลายๆคนที่ดำเนิน ชีวิตแบบนั้น
No, no, no. God wants us to have a bigger and bigger vision, even in the midst of darkness.
พระเจ้าเองอยากจะให้เรามีนิมิตที่มันใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นต่อให้มันจะมีความมืดขนาดไหนก็ตาม
Because as the scripture here says,
เพราะอย่างที่ข้อพระคัมภีร์ในข้อนี้ได้พูดเอาไว้
when deep darkness covers the earth,
ว่าเมื่อความมืดทึบเนี่ยมันคลุมแผ่นดินโลก
His glory will be seen upon you.
พระสิริของพระองค์นั้นน่ะจะอยู่เหนือท่าน
And I declare that His glory will be seen upon your life,
และผมก็ขออธิษฐานว่าผู้คนเขาจะได้เห็นพระสิริของพระเจ้าที่อยู่เหนือคุณ
upon your family,
อยู่เหนือครอบครัว ของคุณ
upon your ministry,
พันธกิจรับใช้ ของคุณ
upon your business,
ธุรกิจของคุณ
upon everything God has called you to do.
อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for this truth.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงนี้
Holy Spirit, thank you for reminding us
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณที่พระองค์ทรงเตือนเราอีกครั้งหนึ่ง
how to live in times of darkness,
ว่าเราควรจะมีชีวิตอย่างไรในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความมืด
how to respond to darkness.
และเราจะตอบสนองกับความมืดเหล่านั้นอย่างไร
And Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณ พระองค์
for the light you have put in our lives,
สำหรับความสว่างที่พระองค์ได้ใส่ไว้ในชีวิตของเรา
for the glory you have surrounded us with.
สำหรับพระสิริของพระองค์ที่โอบล้อมชีวิตของเราไว้
We thank you for this day,
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
for guiding us and leading us.
ที่พระองค์ทรงนำทางและชี้แนะเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. We will see you again soon.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้